ยูทูบเบอร์ที่สร้างรายได้มากที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงอาชีพที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หนึ่งในนั้นคงจะเป็นยูทูบเบอร์ เพราะไม่ว่าใครก็สามารถสร้างสรรค์คลิปวิดีโอบน YouTube ให้ผู้คนได้ติดตามจากทั่วโลก เมื่อไม่นานมานี้มีเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่งที่กำลังมาแรง เขาคนนั้นก็คือ มิสเตอร์ บีส ตอนนี้เขามีคนติดตามมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน follower แถมยังถูกประเมินว่าเขาคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำรายได้มากที่สุดในโลก แล้วทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ ผม Show Earth จะมาเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง เจ้าของช่อง มิสเตอร์ บี มีชื่อว่า จิมมี่ ดอนเนลสัน โดยเขามีความสนใจในการทำคลิปวิดีโอ โพสต์ลง YouTube ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ณ ขณะนั้นเขามีอายุเพียง สิบสาม ปี ในช่วงแรกเขาลองสร้างคอนเทนต์อยู่หลายประเภท เช่น แคสเกม วิจารณ์ประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ แต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะ เพราะเป็นเนื้อหาฮิปฮอปเห็นโดยทั่วไป สอง ต่อมาเขาได้สมัครเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย แต่ก็ได้ตัดสินใจลาออก หลังจากเรียนไปได้เพียงแค่ สิบสี่ วัน เพราะเขาต้องการทำช่อง YouTube อย่างเต็มตัวมากกว่า ซึ่งคุณแม่ของเขาไม่เห็นด้วย ถึงขนาดไล่เขาออกจากบ้าน อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นยูทูบเบอร์ต่อไป เขาจึงทำเรื่องง่ายๆ แต่ไม่น่าเคยจะมีใครทำมาก่อน นั่นก็คือการนั่งอัดคลิปนับเลข หนึ่งถึงหนึ่งแสน โดยใช้เวลาถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งที่น่าตกใจก็คือคลิปหมดไอเดียของเขากลับกลายเป็นไวรัลในวงกว้างขึ้นมา จนชื่อของ มิสเตอร์ บี เริ่มเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดีย แถมคลิปนี้มียอดวิวมากกว่า สามสิบ ล้านครั้งเลยทีเดียว สาม ส่งผลให้ช่อง มิสเตอร์ บี เติบโตอย่างรวดเร็ว จนมีคนติดตามครบ หนึ่ง ล้านรายในปี สองพันสิบเจ็ด พอเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง ทำให้สามารถสร้างรายได้จากค่าโฆษณาของ YouTube และได้รายได้จากเหล่าสปอนเซอร์ต่างๆที่เข้ามาติดต่อเขา ซึ่งเขามองว่าคลิปที่น่าจะมีโอกาสเป็นไวรัลต้องมีความเกี่ยวข้องกับเงินจริงๆ จึงเกิดไอเดียทำคลิปแนวแจกเงินเพื่อดู reaction หรือจัดการแข่งขันชิงเงินรางวัลมหาศาล โดยต้นทุนดังกล่าว ส่วนใหญ่ก็มาจากเงินสนับสนุนของสปอนเซอร์นั่นเอง พอเป็นเช่นนี้เลยทำให้คลิปของ มิสเตอร์ บี มีคุณภาพสูงและน่าติดตามชม โดยมียอดวิวเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านครั้งต่อคลิปเลยทีเดียว ซึ่งทำให้สปอนเซอร์ยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเข้าถึงฐานคนดูเป็นจำนวนมาก ตัวอย่างคลิปวิดีโอที่น่าสนใจของ มิสเตอร์ บี นั่นก็คือการจัดแข่งขัน Squid Game ชิงเงินรางวัล สิบหก ล้านบาท โดยมียอดวิวล่าสุด สา ร้อยสี่สิบสาม ล้านครั้ง นอกจากนั้นยังมีคลิปประเภทอื่นๆที่ได้รับความนิยม เช่นการให้ทิปพนักงานร้านอาหาร หรือสตรีมเมอร์หลักหมื่นและหลักแสนบาท รวมไปถึงการแจกรถยนต์ บ้าน และเกาะส่วนตัว สิ่งเหล่านี้ทำให้ช่อง มิสเตอร์ Beast ในฐานะเป็นผู้นำคอนเทนต์วิดีโอประเภทนี้ จึงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นิตยสาร Forbes ได้จัดอันดับให้ มิสเตอร์ Beast เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำรายได้มากที่สุดในโลก ด้วยเงินมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท เรื่องนี้ให้ข้อคิดได้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครหรืออายุเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสสร้างรายได้จากอาชีพยูทูบเบอร์ได้เหมือนกัน แต่ถ้าต้องการประสบความสำเร็จอย่าง มิสเตอร์ Beast คงต้องทุ่มเทกับเส้นทางนี้อย่างจริงจัง ซึ่งเขามองว่าคอนเทนต์ที่เขาทำนั้นไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป และตัวของเขาเองก็ค่อยๆเรียนรู้ทักษะในการทำคอนเทนต์และการถ่ายทำวิดีโอมาเรื่อยๆ เพียงแต่มีการวางแผนล่วงหน้า และลงมือถ่ายทำจริงนานหลายวัน ซึ่งอาจไม่ค่อยมีครีเอเตอร์คนไหนอดทนทำถึงขนาดนี้ เคล็ดลับการประสบความสำเร็จของเขานั่นก็คือ ความอดทน ความเพียรพยายาม กับเป้าหมายที่วางแผนไว้ อย่างไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค จึงทำให้ มิสเตอร์ Beast โดดเด่นกว่าช่องอื่นๆ และกลายเป็นหนึ่งในคนดังที่สุดใน YouTube ไปแล้ว ผมหวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดและเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกๆคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ผม Show Earth ยศธร สวัสดีครับ